สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาอัปเดตเมื่อคืนพี่น้องหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดก็มีน้องพลอยน้องเพชรมีซอแอนโอ้ยครบครอบครัวครอบครัวน่ารักน่ารักนะครับเดินทางไปกันเลยสิพามาชมมาเบิ่งบรรยากาศบางช่วงบางตอนในงานมื้อคืนสำหรับน้องพลอยน้องเพชรนะครับแต่ว่าช่วงที่ถ่ายมาขึ้นเวทีตั้งแต่น้อง เพชรนะครับเพราะว่าน้องพลอยนอนหลับพี่น้อง
ไอ้คนสวย คนสวยมาแล้ว แห้งแห้งแห้งงาม <laughs> วันนี้มาในชุดสีแดงแม่สวัสดีค่ะ กีฬากำลังเต้นเมื่อกี้นี่ <laughs> ไปปะ ขึ้นเวที <laughs> บางอีผู้หนึ่ง ใช่อ่ะ ไปใช้ไปใช้ พูดมาดันที่ไปเวทีไปอย่างเดียวบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ วันนี้คนสวยมาค่ะ มาหาพ่อบอยกับแม่แอนด้วยวันนี้อยู่ที่สุวรรณภูมิค่ะร้อยเอ็ด คนสวยแห้งแห้งแห้งงาม อะไรแล้วอะไร แห้งแห้งแห้งงามไป <laughs> มวนเป็นพิเศษ มวนเป็นพิเศษค่ะ อ่า อ่า นอนหัวกระเติ้นดิแม่
ขึ้นไปบ่ลูกไปบ่
ไปไหมคะ
ขึ้นบ่ ไปบ่
<laughs>
ไปไหม
ไป
โอเค
เออโอเคไป
น้ำอะไรนี่น้ำแดง
อ่า
อ่าน้ำเย็นๆของใคร
อ่าเริ่ม สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีสุดทาง
เย็นๆงามๆก่อน
เฮึบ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  เป็นจังไดลูก <laughs> เออ
แง่ๆงามๆก่อนเฮ็ดก่อน
เออ
ก็สั่นย้ายพ่อค้าขึ้นไปเด้เฮ็ดก่อน
ได้ไปบ่เนาะ
เฮ็ด
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
มาใกล้ๆยายนี่
เออมาใกล้ๆ
มาใกล้ๆยายนั่นเห็นไหมเขาทำอยู่มาใกล้ๆ
เอ้ ยคนสวย
อ่ะ
เฮ็ดแบบใดก่อนเฮ็ดแบบใดก่อน
ยืนยืนตรงนี้ดู
ว่าอยากลง
ดูดูดู ป๊าป๊าดูป๊าป๊า นั่น
แต่ป้าอยู่ไหนนะ
ดูอะไร โอ้ยดูอะไรน่ะ
<laughs> เฮ้ย เดี๋ยวแม่แอนก็มานะคะอีกสักหน่อยค่ะทุกคน <laughs> เชิบเชิบเชิบ เราบ่ทันหาวเราบ่ทันได้ขึ้นห้าน อ่า อ่า เอ๊บ อ่า อ้าว พาลูกเต้นแล้ว ไอ เอ๊บ <laughs> เออ โอ้ ยายเพิ่นมาบ่ทันได้นอนแต่เที่ยงพุ่นนะ
บ่ได้นอนแต่เที่ยง
เออ
บ่นอนเขารู้หน้าที่เขา อันไปถือรองเท้าบูทไว้พอใส่เนี่ย บูทสิบพอ
เออ
พอใส่เรียบร้อยแล้วตบมือให้พอ
บ่พอเก่งหลาย
ตบมือให้ลำปะไปร้องเพลงมานะว่า เดี๋ยวหนูก็เป็นแดนเซอร์เหมือนพี่เขา เขาเรียกป้าได้นี่ป้า
ตั้งแต่เต้นแล้ว
และนี่คือภาพบรรยากาศหยิบมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมบางช่วงบางตอนสำหรับงานเมื่อคืนหมอลำใจเกินร้อยนะครับบอสบอยโอ้ยเพิ่นกะอุ้มลูกสาวขึ้นโชว์นำสำหรับโชว์นี้นะครับเป็นโชว์ใหญ่ของบอสบอยซอแอนพี่น้องแฟนคลับผู้ใดบ่ทันได้ไปเบิ่งไปติดตามให้ไปเบิ่งเด้อนะครับไปแสดงอยู่ไสไปเบิ่งรับรองว่าโชว์นี้ยิ่งใหญ่ตระการตาอย่างแน่นอนบ่ผิดหวังด้านหน้าเวทีสำหรับหมอลำใจเกินร้อยปีที่เก้าแต่ว่าขันยิงแต่มีซอแอนน้ำนี่ <laughs> โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะครับ รับรองว่า ถูกใจอย่างแน่นอนจัดหนักจัดเต็มสำหรับบอสบอยแล้วก็ขันมีงานใกล้ๆนะครับพี่น้องก็สิได้เห็นน้องพลอยน้องเพชรบนเวทีนำนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่คือบรรยากาศหยิบมาฝากแฟนคลับช่องเลาะหมอลำ